ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยังจำกันได้หรือเปล่า ถ้าใครยังจำไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าใครยังจำได้เนี่ยก็ยังจำพี่เทลคนนี้ได้หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่พี่เทลแล้วเนี่ยอาจจะเป็นป้าเทลได้แล้วนะเนี่ย เพราะว่าห่างหายกันไปนานพอสมควรเลย วันนี้เนี่ยเรามีประกาศเล็กๆน้อยๆ ใครที่ยังอยากติดตามหรือดูผลงานของเราอยู่เนี่ย ตอนนี้เราได้ทำการย้ายช่องทำช่องใหม่แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเพิ่งลงคลิปไปแค่1คลิปเท่านั้นเอง ก็อาจจะให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปดูกันก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบ ถ้าใครชอบนะอาจจะกด Subscribe ไว้ก็ได้ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่ถ้าใครยังติดตามผลงานของเราอยู่เนี่ย ก็ไปกดติดตามกันได้เลย ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าทุกคนคิดถึงกันมากน้อยแค่ไหน อาจจะมีบางคนที่ลืมไปแล้วก็ได้ บางคนก็อาจจะยังมีความคิดถึงเล็กๆน้อยๆอยู่ และในช่องนี้ของเราเนี่ยเราก็จะมีการเล่นเกมแล้วก็สตรีมเกมด้วย แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบเดิมแล้ว อาจจะมีคลิปแนวใหม่ ก็ลองไปดูได้กันว่าถูกใจทุกคนหรือเปล่า ตอนนี้ก็ลงคลิปไปกับแม่ค้าไปแล้ว1คลิปนะจ๊ะ ก็ลองไปดูกันได้ เกมที่เราจะเล่นอาจจะมีพวกเกม Minecraft RV แล้วก็อาจจะมีเกมอื่นอีกมากมาย ก็ต้องรอดูอนาคตแล้วกันเนาะว่าจะต่อยอดเป็นเกมอื่นอีกไหม ก็รอดูนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันในช่องใหม่เนาะ แล้วก็ช่องนี้อาจจะปิดไปโดยปริยายเลย แต่อาจจะทิ้งคลิปให้ทุกคนได้มาดูย้อนหลังเนาะ ก็ไปแล้วนะ เจอกันที่ช่องใหม่จ้า บ๊ายบาย